สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ผ่านผดุงค่ะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลถ้ำรง อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี โดยเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันบริหารงานโดยนางณัฐกิตตาอมฤต โรงเรียนของเราเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบัน ว่าแต่ทำไมถึงโรงเรียนของเราต้องเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวคะ
ทำไมเราถึงต้องทำเรื่องนี้ใช่ไหม เพราะว่าโรงเรียนของเรานะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นักเรียนส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ขาดความอบอุ่นขาดการดูแลเอาใจใส่ บวกกับปัจจุบันการเข้าถึงสื่อต่างๆมันสามารถทำได้ง่ายขึ้น การหาอุปกรณ์การเสพอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าหรืออบายมุขอื่นๆเนี่ยมันหาได้ง่าย โรงเรียนของเราจึงจำเป็นต้องมีมาตรการในการป้องกันและนำนักเรียนของเราออกจากยาเสพติด โดยมีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการด้วยกัน
และ5มาตรการที่ครูพูดถึงมีอะไรบ้างเหรอคะ
ยุทธศาสตร์ 5 มาตรการประกอบไปด้วยมาตรการอะไรบ้างนะ ก็จะมีประกอบไปด้วย 1 มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนของเรามีการจัดดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 6 ห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมีการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และได้รับรางวัลดีเด่นทุกห้องเรียน และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวหน้าเสาธงด้วย รวมไปถึงได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภค การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และสื่ออนาจารผ่านการจัดกิจกรรมเดินขบวนต่างๆ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมดนตรี ค่ายคุณธรรม ประชุมผู้ปกครอง และการทำภาพยนตร์สั้นที่ครูให้นักเรียนทำนั่นนะครับ มาตรการที่ 2 จะเป็นในส่วนของด้านการค้นหา เรามีการทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การออกเยี่ยมบ้าน ศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลทั้ง2ภาคเรียน คัดกรองนักเรียน จำแนกออกเป็นกลุ่มต่างๆ แล้วก็โรงเรียนได้มีการทำรายงานผลการสำรวจ การใช้สารเสพติด การใช้ยาเสพติดลงในระบบ คาทาส แล้วก็มีการสรุปรายงานทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ด้วยนะครับ มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา เราได้มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงานบำบัดรักษากำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ รายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษา มีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ กำกับขั้นตอนดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ บันทึกให้คำปรึกษา และรายงานผลการดำเนินงานด้วย มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง เรามีการตั้งคณะกรรมการ และขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน มีตู้เสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องปัญหายาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า และสื่ออนาจารต่างๆ นอกจากนี้เรายังมีการแต่งตั้งบุคลากรดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์เพื่อรับฟังคำปรึกษา โดยมีนักเรียนแกนนำครู ร่วมแก้ปัญหาความเสี่ยงในวัยเรียนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขด้วย มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ เรามีการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ในการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขที่สอดคล้องกับนโยบายของสพฐ 5 มาตรการ 4 ต้อง 2 ไม่ นอกจากนี้เรายังมีคณะกรรมการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงาน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ มีการทำข้อตกลง MOU กับสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น อีกทั้งยังมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งหมดที่กล่าวมาด้วย
โรงเรียนของเรามี Best Practice ไหมคะ
สำหรับผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศหรือ Best Practice นะครับ เราใช้ชื่อผลงานเราว่าปลูกฝังคุณธรรมนำสู่วิถีโรงเรียนสีขาว ด้วยรูปแบบถ้ำรงโมเดล วัตถุประสงค์ 1. เพื่อปลูกฝังคุณธรรม และป้องกันปัญหายาเสพติด สื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยง การพนัน และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน 2. เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากปัญหายาเสพติด สื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยง การพนัน และการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน เราดำเนินงานในรูปแบบของ PDCA ผลการดำเนินงาน 1. นักเรียนโรงเรียนวัดถ้ำรงค์ผ่านผดุง ทุกคนได้รับการปลูกฝังคุณธรรม และมีพฤติกรรมห่างไกลยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 2. นักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้รับการดูแลช่วยเหลือ นอกจากนี้เรายังนำผลงานต่างๆของโรงเรียนเราไปเผยแพร่ 2 ช่องทาง 2 แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มแรกก็คือ Facebook ของโรงเรียน แพลตฟอร์มที่ 2 ก็คือ YouTube ของโรงเรียนนั่นเองครับ
และเรามีการทำ MOU ไหมคะ
ในส่วนของการสร้างเครือข่ายนะครับ หลังจากที่โรงเรียนของเราผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขผลงานดีเด่นระดับเงิน ระดับทอง ระดับเพชร รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และในปีการศึกษา 2567 ดำเนินงานต่อยอดเพื่อรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 3 จึงร่วมมือกับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 เพื่อร่วมผนึกกำลังเอาชนะยาเสพติดให้ยั่งยืน และมีการทำ MOU ร่วมกันดังนี้ โรงเรียนบ้านซ่อง โรงเรียนวัดท่าเหว โรงเรียนบ้านหนองยาว โรงเรียนบ้านหนองชุมแสง โรงเรียนวัดตาลกง และโรงเรียนวัดโพกุ
ต้องขอขอบคุณคุณครูธีรศักดิ์บุญรอดที่ให้ความรู้กับพวกเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย